ปราสาทหินพิมายเริ่มสร้างปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 และสร้างเพิ่มเติมในพุทธศตวรรษที่ 18 โดยสามารถกำหนดอายุได้จากศิลาจารึก สถาปัตยกรรม และภาพจำหลักประดับ ซึ่งในปราสาทศิลปกรรมเขมร นิยมแกะสลักลงในเนื้อหิน ตามหน้าบัน ทับหลัง เสาประดับกรอบประตู และเสาประดับผนัง ภาพจำหลักนี้แสดงลักษณะทางศิลปะที่ช่วยกำหนดอายุสมัยและคติทางศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในยุคสมัยนั้นได้ด้วย ปราสาทหินพิมายเป็นพุทธสถานนิกายมหายาน แต่ภาพจำหลักกลับเป็นเรื่องเล่าของเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ยกเว้นที่ห้องคัพภคฤหะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของศาสนสถานที่เป็นเรื่องพุทธประวัตินิกายมหายาน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย